วันนี้เยาวชนกล้าดีมาทำอะไรกันมาดูกันครับ
วันนี้เรามาทำขนมปังปิ้งค่ะ
เชฟอุ้งอิงครับวันนี้ทำอะไรครับ
ขนมปังปิ้งค่ะ วันนี้ได้มาเรียนกีตาร์ค่ะ
ได้มาทุกสีใส่กระเป๋าด้วยกระเป๋าด้วยค่ะ
นี่สวยสุด
เอ้ยกูคิดว่าจะเอาไปทำของได้ปะ
การลาคลอด ลาเลี้ยงลูกหรือว่าลาป่วยประจำเดือน ต่อมาก็เรื่องของการเรียนต่อของเกณฑ์ เรื่องของยาเสพติด
เนี่ยก็จะเจอรถที่เขาขายกระท่อมตรงท้ายรถแล้ว ก็คือไม่ได้รับการอนุญาตจากตำรวจหรือว่าทางกฎหมายนะครับต่อไปคือ
เออพวกเธอทำได้ค่ะ